สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาชมนะครับ ประโยชน์ของถางมะพร้าวนะครับถางมะพร้าวนะครับว่าเขามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของการใช้งานในส่วนของ ส่วนของเอ่อสวนใจสั่งมาแห่งนี้นะครับ ว่าเรานำไปใช้ยังไงนะครับบ้างนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ นี่ฮะ เอ่อถางมะพร้าวนะครับเนี่ยก็ใบแก่แล้วครับที่มันร่วงตกลงมานะครับ ก็สามารถนำมาเอามา บังแดดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบังแดดนะครับเป็นพื้นฐานเลยนะครับ บังแดดนะครับ เพราะว่าแดดช่วงนี้มันร้อนมากนะครับทำให้ ต้นไม้จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ ก็เลยเอานำไปใช้นะครับ ก็ใช้อยู่ สามสี่ จุดครับตรงนี้นะครับพอดีผมปลูกต้นน้อยหนาต้นเล็กๆไว้ด้วยนะฮะเนี่ยเพิ่งลงปลูกเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ก็เลยใช้ เอ่อ ถางมะพร้าวนะครับ มาเป็นร่มเงาให้เขานะครับ นะครับ ก็ใช้ประโยชน์ง่ายๆนะครับ เรามีอะไรที่บ้านเราเราก็สามารถนำมาปรับใช้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้เช่นกันนะครับนี่ ใบที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วก็สามารถนำมาเอามาปรับใช้แบบนี้ได้นะอันนี้ใบแห้งแล้วนะฮะใบแห้งตายแล้วนะครับ เราก็นำสามารถนำมาปรับใช้แบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ผมลงต้น ต้นไม้ไว้นะครับ ต้นเล็กๆไว้นะครับเนี่ยนะครับน้อยหน่านั่นเอง นะครับ ก็ทำให้เป็นร่มเงาได้นะครับ ครับโอเคนะครับนี่ก็คือประโยชน์ นะครับของถางมะพร้าวนะครับ ที่สวนเรานำไปใช้นะครับ ก็หวังว่านะครับ ทุกท่านนำเอาคลิปนี้นะครับ ไปปรับใช้ที่สวนของตัวเองได้นะครับโอเคครับวันนี้ขอสวัสดีครับ ร่มรื่นนะครับ